ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งนะครับ ยี่ห้อยามาฮ่านะครับ รุ่น เอ พี เอ็กซ์ ขีดหก อ่า ตัวนี้เป็น A นะครับ เอ พี เอ็กซ์ เอ พี เอ็กซ์ ขีดหก เอ นะครับ ตัวนี้ก็สเปคมาเป็น all laminate นะครับ แล้วก็ มีภาคไฟฟ้านะครับ ภาคไฟฟ้าปรับ low middle high ได้นะครับ แล้วมีปรับความถี่ของ mid middle ได้ครับแล้วมี volume ปรับ อันนี้ volume ลดหมด อันนี้เสียงเปล่าๆของตัวกีตาร์นะครับ นี่ปรับไว้ ที่เที่ยงนะครับ นี่เบสนะครับ ผมปรับไว้ตรงกลางครับ middle ต่ำสุด middle มากสุด แหลมน้อยสุด แหลมกลาง แหลมมากสุดครับ ก็ปรับแฟลตไว้กันครับ ตัวนี้ลูกบิดก็เป็นสีทองนะครับ เป็นลูกบิดสีทองนะครับ ทดสอบของแอมโรแลนคิวนะครับ โลโก้เป็นประมาณนี้นะครับ ลูกบิดเป็นสีทองนี้ ทองมอฮอกานีนะครับ back side ก็น่าจะเป็นมะฮอกกานีนะครับ ตัวนี้ bridge ติดมาใหม่นะครับ สายเป็นไมเบอร์สิบเอ็ดครับ touching อยู่มา สองจุดหก ได้ครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Yamaha APX-6A นะครับ ขอบคุณครับ อ๋อแล้วตัวนี้ก็มีฝ้านะครับ รอบตัวนะครับ เป็นสีออกเขียวเบิร์สนะครับ เขียวเข้มๆนะครับ ขอบคุณครับ